และวันนี้นะคะเกษตรกรคนเก่งก็ได้ทำอีกหนึ่งหน้าที่นั่นคือการเป็นเกษตรกรจิตอาสาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความมีคุณธรรมเผยแพร่ให้กับ เยาวชนที่เป็นลูกหลานได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมเด็กๆเหล่านี้นะคะเป็นเยาวชนที่เข้าโครงการค่ายเยาวชนเรียนรู้สืบสานพระราชดำริรุ่นที่ 4 ของสำนักงานกปร.ค่ะจะเข้ามาเรียนรู้ว่าการปลูกกล้วยซึ่งเป็นเรื่องกล้วยๆเนี่ยสามารถทำรายได้ดีให้กับเด็กๆเหล่านี้ทีเดียวค่ะเรียนแต่ยังมีรายได้ถ้าหากไปปลูกเองที่บ้านไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า
น้ำที่ไหลลงไปจาก เราต้องกัก เป็น terrace ไม่เป็น terrace น้ำนั่น จะทำให้ที่ดินที่เลว จะกลายเป็นที่ดินที่ดี
ป่าตีนเข้าน้อยเข้า ให้ความแห้งแล้งก็ ยิ่งมาใหญ่ เนี่ยต้องให้เขาเข้าใจดิ ยิ่งตัดป่าเท่าไหร่ก็ยิ่งน้ำก็ยิ่งแห้งการที่ทำลายป่าเนี่ย เป็นสาเหตุสำคัญมากที่ทำให้น้ำเนี่ยลดน้อยลง ผลเทียมผลเทิมเนี่ย ก็ไม่ได้เพราะไม่มีความชื้นเลย ในอากาศ มันไม่มีความชื้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอา คือไม่มีเมฆ
ความชื้นไม่
เอาน้ำลงมาได้ยินยอมนะเขาฟังเหตุฟังผล ก็จะดีขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มิเพียงพระราชทานพระราชดำรัส ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันยังประโยชน์สุขให้กับผืนแผ่นดินไทยเท่านั้น หากวันนี้แนวคิดทฤษฎีของพระองค์ยังได้จุดประกายให้กับเยาวชนไทย ได้เห็นถึงคุณค่าน้ำคือชีวิตน้ำคือต้นทุนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงด้วยอนาคตของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรแผ่นดินเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุด ยังขึ้นอยู่กับพลังคน โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ดังนั้นการวางรากฐานพัฒนาเยาวชน ให้เรียนรู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า และการเข้ามามีส่วนร่วม ในการดูแลรักษาด้วยมือของพวกเขาเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญ และยังถือเป็นจุดประสงค์หลัก ในโครงการเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB แคมป์รุ่นที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ของสำนักงานกปร.ถือเป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายความคิด ฉันคือเยาวชนไทย ตามรอยพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะไปพบกับเยาวชนคนเก่ง ตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ
ก็ประทับใจท่านที่ทรงเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าสถานที่ใดๆท่านก็ไปครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในพระองค์ท่านมากค่ะที่และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น คนในรัชกาลที่ 9 ที่มีในหลวงเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะเจริญ รอยตามพระราชดำริของท่านครับ
และนี่ก็คือผลสำเร็จของการฟื้นฟูป่าด้วยการสร้างฝายต้นน้ำลำธารตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยประสิทธิภาพไม่เพียงได้พลิกฟื้นผืนป่าเสื่อมโทรมให้คืนความบริบูรณ์แต่จะนำไปสู่การสานต่อแนวทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมเข้าสู่บทเรียนการปลูกกล้วยหอมทองที่แม่เกษณีทุมปัญญาเกษตรกรจิตอาสาร่วมถ่ายทอดความรู้การปลูกกล้วยหอมทองแก่เด็กๆเหล่านี้กันค่ะ กล้วยหอมทองไม่มีเทคนิคอีหยังบ่ในการที่จะได้ผลผลิตดีและรสชาติดีแล้วพ่อคนอีสานเราสามารถจะปลูกกล้วยน้ำว้าเนาะกันไหนคือได้เทคนิคใดมาเฮ็ดตรงมื้อนี้ได้เป็นรายได้แล้ว
ค่ะ เทคนิคมันกล้วยหอมทองก็คือ มันปลูกง่ายมันบ่เป็นโรคคือกล้วยน้ำว้าแม่นบ่ค่ะแต่ว่าที่ส่วนใหญ่เขาสิบ่นิยมเป็นหยังมันยุ่งยากมันต้องดูแลต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ
จ้ะ
มันก็คือถ้ามันออกเครือจังซี่แล้วก็คือต้องได้ค้ำถ้าบ่ค้ำก็คือหักเบิด
ก็มันหนักมันบอก
ค่ะถ้าสิปลูกเป็นกอคือกล้วยน้ำว้า เขาเลยว่ามันยุ่งยากเนาะเขาเลยบ่เฮ็ดดอกเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ
จ้ะ
แต่ก็ลองเฮ็ดแล้วเอามันก็น่าสิเฮ็ดได้อยู่ก็เลยเฮ็ด ที่แรกก็ลองหน่อยๆต้นนึงดอก20ต้น มันก็บ่เหนือบากว่าแรงนะมันก็ รายได้มันก็ดีอยู่ก็เลย ปลูกหลายเลยเจ้าหน้าที่ศูนย์ภูพานเพิ่นก็พาไปเบิ่งงานแปลงที่เขาเจ้าประสบความสำเร็จแล้วเฮาก็บ่แม่นดอกสิไปเบิ่งแล้วเฮ็ดคือเขาบ่ซุอย่างบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือเขาแม่นบ่ล่ะคะ
ค่ะมื้อนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ กันได้แล้วค่ะ
มีรายได้ดีพอสมควรเนาะกับปลูกกล้วยแล้วก็ถือว่าก็เฮ็ดได้ก็เลยอยากเป็นแรงเรียนรู้ก็คืออยากให้ น้องๆคนรุ่นใหม่ว่าง่ายๆที่เขาเจ้ามาสนใจอยากปลูกอยากเฮ็ดก็ดีใจหลายเขาเจ้ามาเบิ่งงานมาเรียนรู้ก็คือเอาเต็มที่เลยตั้งแต่ตอนปลูกอย่างน้อยๆก็ วิธีปลูกวิธีหยังให้เพิ่นรู้จักเพราะว่าเพิ่นสิได้เอาไปเฮ็ด ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นี่แหละมาเฮ็ดมาเรียนรู้ค่ะขอขอบคุณพ่อหลวงของเฮาเนาะค่ะที่เพิ่นมีโครงการดีๆให้เกษตรกรคนไทยเนี่ย เฮ็ดบ่ได้ว่าผู้นั้นก็เฮ็ดผู้นี้ผู้นั้นก็เฮ็ดได้ไผก็เฮ็ดได้ถ้ามีความตั้งใจถ้าศรัทธาในโครงการของพ่อหลวงคือจังจานี่อยู่นี่แหละลองเบิ่งแล้วก็ โครงการพระราชดำรินี่ว่าง่ายๆมันมีพลัง ที่ว่าอยากเฮ็ดแล้วมันมีความสุขแต่ว่าพอเฮ็ดแล้ว มันก็ผลตอบแทนมันก็ดีขึ้นก็เลยอยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่เพิ่นให้ความสำคัญกับโครงการของพ่อหลวงเพราะว่าพ่อหลวงเพิ่นเมื่อยมากกับคนไทยมาหลายแล้วก็เลยอยากให้เฮ็ดโครงการของพ่อหลวงนี่ให้มันประสบความสำเร็จให้มันมีผล ว่าง่ายๆคือผลตอบแทนที่พ่อหลวงเฮ็ดน่ะให้มันคุ้มค่าที่สุดกับพ่อหลวงที่เมื่อยค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อหลวง
แล้ววันนี้ทำไมถึงได้สนใจการปลูกกล้วยคะเพราะว่ากล้วยนี่ก็คือเรื่องกล้วยอยู่ข้างบ้านยังไงคะ
ครับผมสำหรับกล้วยนะครับ ชาวอีสานทั่วไปก็ชอบกินกล้วยนะครับ ส่วนกล้วยมีหลายชนิดนะครับ ส่วนที่เลือกมาเรียนในวันนี้ก็คือเป็นกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกที่ถูกวิธีการพรวนดินการตัดปีแล้วก็การทำดูแลรักษาของต้นกล้วยครับ
แล้วความรู้ที่ได้รู้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมเรื่องอะไรบ้างคะ
อ๋อครับผมสอนให้เรารู้ว่าการพรวนดินการเลี้ยงดูต้นกล้วย แล้วก็การตัดปีแล้วก็การดูแลรักษาก็คือสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือนำไปเผยแพร่สู่ชุมชนหรือสถานศึกษาอื่นๆต่อไปครับ ส่วนปีกล้วยนะครับ ซึ่งคุณแม่เกียรติสอนให้รู้ว่าการตัดปีกล้วย จะตัดวันที่เท่าไหร่ครั้งไหน แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่เท่าไหร่ ด้วยก็คือจะมี ป้ายช่วยจำนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยดูจาก รัศมีแล้วต้นกล้วยเยอะมากนะครับ แล้วก็สอน ให้รู้ว่าการนำไม้มาค้ำยันที่ต้นอื่นนะครับ หรือว่าค้ำยันที่ปีมันก็คือ จะไม่ให้ต้นกล้วยหัก ล้มคุณแม่เกียรติสอนให้รู้ว่าให้เราตัดหน่อที่อยู่ข้างๆออกให้หมดให้เหลือเพียงต้นเดียวที่ว่าเป็นต้นหลัก เพราะหน่อที่อยู่ข้างๆอาจจะ มาดึงดูดสารอาหาร และทำให้สารอาหารนั้นไปลำเลียงต้นหลักไม่เพียงพอครับผมขอสัญญาว่าจะเป็นคนดีของประเทศชาติแล้วก็จะ สามัคคีแล้วก็จะนำเกษตรกิจพอเพียงที่พ่อหลวงได้สอนและได้ ทำโครงการนี้ขึ้นจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเผยแพร่แก่ชุมชนขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าในการส่งเสริมการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆประสานกับแรงกายแรงใจของราษฎรและเหล่าเยาวชนรุ่นใหม่ได้เติบโตเป็นพลังพลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยให้เกิดประโยชน์เลี้ยงคนไทยอย่างยั่งยืน จากสำนวนไทยที่ว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินครับ
แล้วเป็นไงคะวันนี้สำนวนไทยตรงนี้ที่สอนอะไรเราได้บ้าง
สอนให้เรารู้การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็ถ้าเราจะเป็นเกษตรกรที่ดีต้องมีความขยันความเพียรแล้วก็ การทำกิจกรรมของเกษตรกรครับ
เรื่องยากๆก็จะกลายเป็น
เหมือนปอกกล้วยครับผม
เรื่องง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
เข้าปากครับ ครับผม
นี่แหละค่ะสำนวนไทยทุกสำนวนจะสามารถที่จะสอนเยาวชนหรือคนไทยทุกคนได้เรียนรู้และปฏิบัติตามเพราะมันจะนำไปสู่หลักการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้พร้อมจะเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่ดีไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ค่ะเขาพร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ